สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ ด้วยริบบิ้น2สีนะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์2นะคะ จะใช้อยู่ที่2สีนะ แล้วก็เทปกาว2หน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว80เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่8เส้นนะคะ ที่ความยาว21เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาว2หน้าในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา นี่นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน8กันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับเอาริบบิ้นเส้นด้านบนทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน8เราก็จะมาสานต่อกันเลยลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่4สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม3เส้นแล้วพาดนะคะ1 2 3เอาริบบิ้นพาดมา1 2 3เอาริบบิ้นพาดมา1 2 3ริบบิ้นพาดมา1 2 3จับริบบิ้นพาดมา1 2 3จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะเราจะเหลือริบบิ้น3เส้นแล้วนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ นี่นะในแบบนี้ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะทั้ง8เส้นเลย นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าเร็วช่วงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนับถัดจากเส้นของเขามานะคะ1 2นี่นะแล้วก็ขยับมาตรงปลายนะคะเสียบลงไปตรงช่องที่2นี่นะคะตรงตัวดอกนี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่ะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วนับถัดจากเส้นของเขามานะคะ1 2นี่นะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะนี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะจะได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เราสามารถเปิดกลีบดูได้นะคะ นี่นะคะ เพื่อที่จะให้มองเห็นตรงตัวดอกนะ ที่เราจะเสียบลงมานะคะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เข้าที่สวยงามเลยนะ ค่อยๆจับกลีบไล่ลงมานะคะ เรื่อยๆนะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะ 1 2 3 แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ จะคล้ายๆดอกกุหลาบแย้มนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะ ตัวนี้นะ8เส้นนี้นะคะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะ ลอดผ่าน3เส้นมาเลยค่ะ นี่นะ แล้วก็แกะเทปกาวสองหน้าออก ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะนี่นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะแล้วก็ขยับมาตรงปลายนะเสียบลงไปลอดผ่านกลีบนี้เลยนะคะกลีบถัดจากเส้นของเขามานะนี่นะคะลอดผ่านในลักษณะนี้นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเอียงมาฝั่งด้านซ้ายขยับมาตรงปลายนะคะแล้วเราก็เปิดกลีบนี้ดูได้นะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นตัวกลีบดอกกลีบถัดมานี่นะนี่นะคะแล้วก็สอดลอดผ่านลงมาเลยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะข้ามมา1เส้นนะแล้วก็มาเสียบตรงตัวดอกใต้เส้นถัดมาเลยนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างในลักษณะนี้นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะคะต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบพิกุล สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ